แบบอดทน
พ่อ
บอกเคยสนคำคนนินทา
ตาย ซื้อชะนีมาเลี้ยงเหรอพ่อ สองตัวเลย พ่อ
องอาจ
นี่
ใครอ่ะ
นกเพื่อนปอมปอม
สนิทกันมาตั้งแต่เรียนเลยครับ
ไม่สนิทอย่างเดียวนะสนมนะพ่อ นกสวัสดีพ่อสิ
สวัสดีครับ
สนิทกันมาก
มันมันไหว้มือติดอกสวัสดีครับ ผู้ชายสวัสดีครับคุณพ่อเออสวัสดีครับทำไมต้องสวัสดีอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไมพ่อต้องเยอะด้วยต้องหน่อยด้วยอ่ะ เออ ไม่เข้าใจทำไมเยอะแยะจังอ่ะพ่อ
อะไรวะ อะไร อะไรลูกอะไรไอ้สับอะไรอะไรอนอยอะไรต้องนอยอะไรนะ
ก็อย่าน้อยอย่าเยอะไงเข้าใจป่ะ
อะไร มันเยอะอะไรลูกมันเยอะอะไร ที่พ่อบอกกี่ครั้งว่าเราพูดกับพ่อหรือใครก็ช่างให้มันเป็นแมนเป็นผู้ชายหน่อยแล้วก็เกงทรงอะไรเนี่ย ลูกเอ้ย
ทำไมอ่ะ
นี่คน
เขากำลังฮิตใครไปแต่งแบบพ่อล่ะเชยตาย
มันแต่งได้ลูกแต่ต้องดูรูปร่างนี่ลูกแต่งตัวอย่างนี้เหมือนพ่อบอกตรงเหมือนเขาต้มมัดมากลูก
มันก็เป็นวัยรุ่นนะพ่อดูชาวบ้านชาวช่องเขาแต่งกันบ้างสิ
เฮ้ย
นกคืนนี้เจอกันที่อตกนะ เหมือนเดิมนะ
อะไรอะอะไรอะไรอตกอะไรอะ
ก็เป็นผับสำหรับ เราสองคนอะไรเงี้ย
ไปเที่ยวเทคที่ผู้ยงผู้หญิงเยอะแยะลูก
โอ้ยอย่าพูดถึงเรื่องผู้หญิงเลยมาพ่อคันนะ ใช่ไหมนก
ถูกจ้ะ
เห็นไหมลูก มันเป็นภาพที่ขอคนเป็นพ่อไม่อยากให้เห็นนะ ผู้ชายจูบกับผู้ชายลูก เออสงสัยเด็กมันลูกแก้วเลย เราจะเอาไปยืนฝั่งนู้นซะมั้งฮะ
มันก็ตั้งแต่ซ้อมแล้วพ่อ นกโอเคแล้วเจอกันคืนนี้นะ
แล้วปอมปอมมาลืมอะไรหรือเปล่า
เอาไม่ลืม
เฮ้ย
เพื่อนรักกัน เจอกันนะ
สวัสดีครับ
อ่านี่คุณพ่อ
คุณพ่อ
เอาไม่ทักทายกันหน่อยเหรอ โอ้ย ไปโชคดีจ้าแล้วเจอกันนะ
เพื่อนร้านเหรอ
เพื่อนการ
ไม่ต้อง ไม่ต้องให้มาใบ้นะพอละ
ทำไมอ่ะ บ้านนี้ผัวหนูก็ซื้อให้
อะไรนี่พูดอะไรเนี่ย
นกก็ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อแล้วนี่
แต่สิ่งที่พ่อต้องการต้องการได้ลูกกลับมา
อ๋อ
ความเป็นผู้ชายอยู่ไหนลูก
นี่หมาหรือไงล่ะยืนอยู่ตรงนี้ โอ๊ย ตายเซ็งเซ็งไก่
แมนอะแมนอะความเป็นแมนอะ
นี่พ่อไม่เข้าใจอ่ะ
ความเป็นจริงลูกลูกคือผู้ชายลูก
อะไรเนี่ย อะไร
คุยกับเขา ลองคุยกับเขา
จะคุยอะไรอ่ะพ่อ
นี่พ่อเลี้ยงลูกระบบไหนเนี่ย
พ่ออย่าหน่อยอย่าหน่อย พอนิดหน่อยพอพ่อ
พ่อไม่เคยหน่อยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่เรา
ไปคุยกับเขาลูก จะให้พ่อเลี้ยงลูกระบบป่าเถื่อนไหม
จะเลี้ยงอะไรพ่อ
ตั้งแต่พ่อเลี้ยงลูกมาพ่อเคยตีลูกสักแปะไหม เคยไหมถ้าลูกไม่กลับตัวกลับใจผู้ชายนะ พ่อจะเตะให้หงายท้อง
ใจเย็นพี่
แล้วถ้าลูกไปสวนนี่ก็
นี่ไงลูก นี่แหละสิ่งที่พ่อโหยหาเนี่ยความเป็นผู้ชายมันต้องสู้คนไงลูก
เออ
ปอมเป็นแบบนี้ปอมรักแบบนี้
เมื่อสักครู่อารมณ์เหมือน
จะให้ปอมไปต่อยใครล่ะ มันไม่ใช่อ่ะพ่อไม่ได้อ่ะ
ตบพี่ตบเลย
ทำไมอ่ะก็เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วก็เป็นลูกพ่อเหมือนเดิมอ่ะ
แต่พ่อต้องการผู้ชายไง
มึงอะไรมึงอ่ะ มึงอยากตายเหรอ ฮะ พ่อพ่อเป็นไรพ่อ พ่อไม่เป็นไรนะ
เมื่อเมื่อกี้นี้ฉันฉันเป็นลมเหรอ
โอ้โดนเต็มๆเลยพี่
เหรอ
เห็นไหมมันกลับมาแล้วมันจะกลับมา
อย่าเลยเชื่อเถอะพ่อเป็นอย่างนี้ดีแล้ว
ลองคุยกับน้องๆเขา
ไม่ถนัดอ่ะพ่อ
ลองหน่อยนะ
ลองหน่อยแหมอย่างนี้มันถนัด แหมต่างจังหวัดเจ้าโหปิดห้องเงียบกิ๊บ
นอนอ่ะเช้าตื่นมาทำงานอ่ะ
ลองคุยเขาดิ
จะคุยอะไรอ่ะเขาอ่ะ กินข้าวยังอ่ะ
กินแล้วจ้า
เสนอหน้ามาไหมเนี่ย ฮะ
คุยค่อยดี
อ๋อแหมเธอก็
เออจับแขนจับแขน
ยั่วยั่วหน่อยยั่วหน่อยยั่วหน่อย
เยอะหน่อยเยอะหน่อย
จะไปไหนหรอ
นี่มานี่มานี่มานี่ฝั่งนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยคนนี้ไม่ต้องคนนี้ไม่ต้อง
เรื่องพ่อ
เรียกเรียกแม่เรียกเรียกแม่เนี่ยแม่
แม่
เออผมพ่อชอบพ่อพ่อขอพ่อขอ
แม่ใหม่เหรอ
เออแม่ยังยังหรอก
แม่พ่อ
ยั่ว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 
เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
จะไปยุ่งอะไรเขาล่ะ
เดี๋ยวเปิดเพลงเปิดเพลงแล้วเต้นยั่วนะ
พ่อเนี่ย
อะไร อะไรลูกเต้นก็เต้นให้มันแมนสิลูก เอาไงเดียวพัน
สงสัยไม่ได้ผลพี่เดี๋ยวให้น้องๆเข้าไปก่อนไหมพี่
ดูมันเดินเลย มันเดินกลัวซับร่วงอะฮะ
โอเค งั้นเดี๋ยวฝากกุญแจห้องไว้ละกันนะ
โอ้ยอะไรเนี่ยมาถีบเลย โอ้ก็บอกไม่ชอบไม่ชอบ
เอาหน้าใจเย็น
โอ้
เออเออเชอรี่กุญแจห้องไม่ใช่ไปไขแล้วเจอผัวนอนไม่เอานะ เออเคยเออเคยเคยทีนึงเออไขไขปั๊บเปิดกระบะเขานอนอยู่เอ้ยเท่งมาหาใครอ่ะ อ๋อพี่ผมเก็บกุญแจได้
ทำไมเข้าไปเข้าไปเข้าไปนอนกับเขาอ่ะ
เออ เกือบตาย
สี่ศูนย์สองน้ะ
โอ
เอาไงดีที
คุยกับลูกป่ะ
บ้าต้องคุยกับลุงพันธุ์ก็เรื่อง
อ๋อเหรอ
ผมว่าหาคนมาสอนนะพี่ถ้าอย่างนี้ปล่อยไปพี่ก็มีแต่เสีย
ฉันว่า เอาแบบแมนๆเลยเฮ้ยเอาแบบผู้สอนโดยตรงอะถ้าพ่อสอนมันจะไม่เกิดอารมณ์อะ
เดี๋ยวตบตีกันอีก
โทรแล้วพี่มาแล้วพี่
ครูครับครู ครูครับ พี่ทำอะไรกันเนี่ย
ดูตากู ดูตา
ใครเนี่ย Who are you?
ไอ้พัน
ครับพี่
พากลับไป
เพิ่งมาพี่ยังไม่ได้ลองสอนทุกก่อนเลย
นี่ครูเหรอสุดครูครูครูชื่ออะไรครับ
ครูชื่อ
พรุ่งนี้โทรบอกแล้วกัน
คร
แกแกสอนเยอะแกลืมบางทีเปลี่ยนไปเรื่อย
ูชื่อ ครูมิกลาคุณำ
อ๋อครูมิก
มิกราโคนัม
ถูกต้อง
อ๋อครูมัมลาโคนิก
เราจะสอนให้จากการที่ตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้เป็นต้อยแต้
ครับ ก็ อะไรต้อยแต้
แย่แต้คืออะไร
ต้อยแต้หมายถึงการ เป็นแมนแบบ เต็มที่
แล้วไม่ใช้คำพูดเป็นมาเต็มที่เลยไม่ต้อยแต้อะไรอ่ะ
เออ ไอ้ต้อยแต้มันคืออะไร
อะไรของ
ไอ้พันครับเอากลับมานะ
โอ้
อ้าว
ครูให้ครู ผมให้ครูมาสอนลูกผมไม่ให้ครูมาสอนไปแบบนี้สุดท้ายแล้วผมก็รู้ว่าครูเนี่ย ไม่ใช่แมน ผมเห็นครูที่แรกผมตกใจเลยบอกจะมาสอนความเป็นแมนครูสวยออกขนาดนี้
ก็เอาเมียทำเมียซะสิ
ผมต้องการให้ลูกผมเป็นผู้ชาย ไม่ใช่
อ้าว คุณทำร้ายฉันคุณข่มเหงจิตใจฉันคุณจะจอร้ายจอผ่านจะไปถึงไหน
เอา เออ
คุณทำผมผิดหวังมาก
ฉันก็ทำเต็มสุดความสามารถที่ฉันทำแล้ว
สุด
โอ้ย โอ้ย เอาอีก
ปล่อยผัวเมียเขา
ผมเมียบ้าบอย ส่งแขกอัน
โอ้ยอย่าทำอะไรฉันเลย ช่วยด้วยอย่าทำอะไรฉันเล
ตอนนี้เลยยี่สิบแล้วลูก
เอายี่สิบสองแล้วอ่ะ
ยี่สิบสองแล้ว พาไปเที่ยวไหม พาไปเที่ยว ความเป็นชายออกมา
อยากไปเขาดินน่ะ
โอ้ โอ้ ไปไหมเขาดินลูกมีอะไรมีอะไรเขาดิน
ลูกฮิปโปเพิ่งคลอดตัวใหม่ด้วย โอ้น่ารักเลย
โอ้โห
เอาพี่เดี๋ยวผมเรียกเด็กมา
เรียกมา
เล่